ฮัลโหลข่าวด่วนครับข่าวด่วนมีแฟนขับตาดีนะครับบิงตาดีเห็นน้องลิซ่าแบล็คพิงนั่งอยู่ในรถสไตล์รูปสาวมาเฟียแต่ที่สําคัญคราวนี้เธอมาพร้อมกับผมสีทองครับผมสีบอลเธอยังคงมาในคอนเซปต์ของมาเฟียเหมือนเดิมนะฮะกับเสื้อสีดําแล้วก็มีมาเฟียตัดผมสั้นขับรถให้ครับส่วนรถน่าจะคาดว่าเป็นยี่ห้อเคียนะฮะเพราะเขาเป็นสปอนเซอร์โดยทางการให้กับวงแบล็คพิงกนั่นเองส่วนลูกสาวท่านนี้นะครับก็ยังคงเฟรนลี่เหมือนเดิมยังคงมีความเป็นมิตรเหมือนเดิมโบกมือทักทายแฟนคลับ แม้ว่าจะมีแฝดสองหน้าอยู่ก็ตามเธอก็ยังยิ้มแก้มปินี่แหละครับคือเอกลักษณ์ของน้องลิซ่าสำหรับแฟนๆนะครับลงความเห็นเป็น4ทีทฤษฎีว่าทําไมน้องลิซ่าถึงย้อมผมสีทองคราวนี้เริ่มต้นทฤษฎีแรกนะครับเพราะว่าเธอกาลังจะร่วมงานกับดีเจสเน็กนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเนื้อเพลงหลุดออกมาแล้วนะแล้วก็มีข่าวแว่วๆมาว่ากําลังจะปล่อยเพลงเร็วๆนี้แล้วเดือนมิถุนายนนี้แหละโดยชื่อเพลงก็ชื่อ All Night With You มีเนื้อเพลงหลุดออกมา2ท่อนก็คือ เพวิทยูออลไนส์หรือว่าเล่นกับคุณทั้งคืนแล้วก็เวทวิทยูออลไนส์หรือว่ารอคุณทั้งคืนนั่นเองครับผ่านไปกับทฤษฎีแรกอย่างรวดเร็วนะฮะคือฟรีกับดีเจสเน็กเธอจะเธอกำลังจะไปร่วมงานแอนดัมฝรั่งเศสนั่นเองนะฮะซึ่งเธอเป็นหนึ่งในกรรมการแล้วก็คนจัดงานเนี่ยอยากให้เธอไปร่วมงานมากๆไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะได้ไปหรือเปล่ากําลังลุ้นกันอยู่นะครับคราวนี้เธอก็เลยอาจจะย้อมผมทองเพื่อให้เข้ากับสไตล์ของคนยุโรปนั่นเองเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับสำ แฟนๆกำลังฝันกันอยู่ว่าเธอกำลังถ่าย MV ให้กับโซโล่ของเธอนั่นเองก็เลยย้อมผมทองนะฮะซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้น้อยที่สุดนะ ตามความคิดส่วนตัวเพราะว่ามีประกาศออกมาชัดเจนแล้วว่า MV โซโล่ของเธอเนี่ยน่าจะมาในช่วงเดือน9ขึ้นไปแล้วนะครับ7 8 9 10ป1 12ประมาณนี้เนาะแหมช่วงการคาดการณ์นี่ช่างกว้างเหลือเกินนะทีเดียวครึ่งปีเลยแต่คิดว่าไม่น่าใช่ครับสาระข้อนี้อันนี้แฟนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับส่วนทฤษฎีสุดท้ายนะครับสาระข้อสที่แฟนๆลงความเห็นกันก็คือเพราะว่าน้องลิซ่าอยากย้อมนั่นเองครับไม่มีอะไรมากคนเราก็อยากเปลี่ยนลุคบ้างโดยเฉพาะเวลาเป็นดาราศิลปินคนดังขนาดนี้การเปลี่ยนลุคก,ก็ถือว่าเป็นสีสันอย่างนงนนึับทให้้แฟปปืมไดวย อย่างไรก็ตามนะครับแฟนลับแบ็คพิงหรือว่าบิงแล้วก็แฟนขับน้องลิซ่าหรือว่าลิลลี่ทั้งหลายเนี่ยการนับยอดวิวตอนนี้นะครับใกล้จะปิดตัวลงแล้วยังไงก็อย่าลืมไปปั่นยอดวิวด้วยดูจากรูปหลายคนนะครับก็ทุ่มเทไม่หลับไม่นอนปั่นกันส3สวันติดแล้วแต่เหนืออื่นใดน,นะครับอิชาห้องคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนเหลือเกินต้องบอกว่าบิงแต่ละคนนี่ฐานะไม่ธรรมดาเลยนะดูจากคอมพิวเตอร์รวมกันแล้วน่าจะเป็นแสนเลยแหละส่วนความเห็นชาวเน็ตนะครับหลังจากภาพนี้ปล่อยมาไม่กี่นาทีเท่านั้นชาวเน็ตหลายคนก็บอออออกกวว่่่่่่่าาาาารรรรรูููปปปปนนนนน้้งงงลลิิเเเียไมมม็ขหืแแตตตั ่าน่าจะเป็นของจริงนะครับแล้วก็บอกว่าในที่สุดน้องลิซ่าก็กลับมาย้อมผมบอลแล้วรอมานานแล้วโอ้ oh my god ในที่สุดก็กลับมาในยุคข,ของคิวดิสเลิฟแล้วแล้วหลายคนนะครับก็แปะลิงก์ชวนกันให้ไปปั่นวิวนั่นเองอ่าก็ไปเป็นกําลังใจให้น้องแล้ววงไอคอนกันนะครับนานๆทีเราจะเห็นความร่วมมือกันสามัคคีกันของแฟนคลับ YG เนาะที่มาร่วมมือกันปั่นวิวด้วยกันเนี่ยถือว่าเป็นสีสันอย่างหนึ่งเลยสาหรับรายการเ n e t แม่เอ็มน็น่าจะมีความสุขมากนะครับตอนนี้ยอดวิวพุ่งสูงแล้วก็เลต ติดอันดับต้นๆต,ต,ตั้งแต่มีการจัดรายการ Kingdom มาเลยนั่นเองต้องขอบคุณน้องลิซ่าจริงๆสำหรับง,งานนี้